เพราะอะไรไม่เหมือนแม่แม่เขาไลฟ์ปุ๊บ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 นี่แหละประมาณนั้นแหละก็จะอืดๆหน่อยๆนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะได้ครับศิรดานะครับได้หมดนะครับ จะเป็นกำลังใจยังไงก็ได้หมดนะครับ ขอจอขอใจเข้ามาเป็นกำลังใจให้ก็พอแล้วนะครับ ก็ใครที่พร้อมที่จะ มีโนเนตรางวัลในงานไหว้ครูให้คุณพ่อก็ เอาที่คนพร้อมได้นะครับสวัสดีลูกไม้ นี่ลูกไม้เนี่ยพ่อก็จำได้ลูกไม้สวัสดีครับพ่อสวัสดีจ้า ลูกไม้กุ้งให้พ่อมั่งอย่างลูก สักหนึ่งใบแดงนะลูกนะ สะสมนะครับตอนนี้ไลฟ์พ่อไลฟ์เองได้หนึ่งเพิ่งไลฟ์ได้หนึ่งใบแดงนะทุกคนนะ ขอได้สัก10สร้างเป้าทุกครั้งก็ขอให้10ใบก็ ไม่โดนแหละ แค่นั้นแหละพ่อก็ดีใจแล้วนะครับทุกคน ใกล้จะถึงงานไหว้ครูแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะครับพ่อเป็นพระเอกแม่เป็นนางเอก ไหมตอนเล่นลิเก พ่อเป็นตัวร้ายครับ แม่เป็นนางเอกตั้งแต่เด็ก พ่อก็ ส่วนมากเป็นตัวนู้นมั่งตัวนี้มั่งแต่ตอนใหม่ๆอาจจะเป็นตัวร้ายเป็นดาวร้าย พ่อถึงได้เสียงตะโกนเสียงแบบนี้ไง เพราะดาวร้ายมันจะใช้เสียงเยอะแล้วพ่อพูดเสียงดังเสียงใหญ่อะไรเงี้ย เพราะ ร้องลิเกไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ก็เลยต้องถูกเรื่องว่าเป็นดาวร้ายแต่ก็เป็นได้ทุกตัวแหละแต่ มันจะไม่ค่อยถนัดมากกว่าแบบไม่ค่อยดีสมัยก่อนนะ ครับพ่อก็เลยไม่ค่อยรุ่ง นะครับ ลูกแพรหนูไปก่อนนะคะครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ
มียิ้มด้วยฟันที่ดูแข็งแรงใช่
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ
เชี่ยวชาญประจำบ้านที่ดูแลครอบครัวเรา สิ่งดีๆ จัดเต็ม ดรเจ ยาสีฟันแบบออร์แกนิค